สวัสดีค่ะจูเนียร์เอกคอมปี1ค่ะ
สวัสดีครับ ฟอสเอคอมปี1ครับ
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ เป็นตัวแทนกลุ่มวันนี้นะคะ พวกเราจะไปสัมภาษณ์รุ่นพี่ที่อยู่ชมรมอีสปอร์ตค่ะ เป็นเรื่องของ
The Idol ครับผม
เย้งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
สวัสดีครับผมนายธนวิทย์สนิทครับตอนนี้การศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับและปัจจุบันผมเป็นประธานชมรม NU Sport ครับ ตอนนี้นะครับผลงานผมจะมีแค่การจัดการแข่งขันภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรครับอย่างเช่น ROV Valorant แล้วก็ FIFA ออนไลน์ครับ passion ของผมคือกิจการที่ผมชอบเล่นเกมครับ แล้วก็อยากให้ community หรือวงการเนี่ยครับเติบโตครับ ผมเลยที่จะ เลือกมาทำงานกับการแข่งขัน e-sport ครับ ถ้าเรื่องการแข่งขันนะครับ ผมจะมาเริ่มเข้าใจมันตอนที่ผมเข้ามหาลัยครับ ส่วนเมื่อก่อนคนเป็นแค่แบบเด็กติดเกมเฉยแบบชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถ้าเรื่องการสร้างรายได้ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยแบบว่ามีภาพประกอบหรือเห็นเป็นรูปธรรมมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการสร้างสรรค์ให้ความประโยชน์คือน่าจะเป็นการแข่งขันให้ community นั้นมาเข้าร่วม แล้วก็ให้มันเป็นเติบโตตามระยะเวลาที่ตามปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นผมขอตอบคำถามเรื่องการสนับสนุนกันนะครับ ก็คือพวกผมนั้นก็จะสามารถสนับสนุนให้ community นั้นเติบโตมากขึ้น
อืม
ส่วนเรื่องปัจจัยอุปสรรคก็เรื่อง basic ของหลายๆเรื่องอยู่แล้วก็คือเรื่องเงินครับ
อ่า
ถ้าเราไม่มีเงินเราก็จะ ไม่สามารถจัดการส่วนนี้ได้หรือส่วนนู้นนะครับ
อืม
ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับ e-sport ไปเลยแล้วนั่นแหละครับ ก็คงจะเป็นการจัดแข่งขันหรือไม่ก็ไปทำงานหลังบ้านของสโมสรอื่นนะครับ ก็คงจะเป็น ให้คำแนะนำสักส่วนใหญ่ครับว่า จะเป็นไปทิศทางไหน
อืม
หรือจะควรจะเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า
สามารถติดต่อทางเพจ NU Sport ครับ เพราะว่าทางชมรมเราก็อยากได้คนที่มี passion เดียวกับเรามาเข้าร่วมมาครับ
อืม อ่า
ก็สามารถมาดูงานหรือจะมาทดลองเป็นทีมงานก่อนครับ ถ้าไม่ชอบยังไงก็ค่อยมาเป็นกันอีก
อ่า
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ